สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาทำภารกิจครับผม ช่วงเช้าก็จะมาทำภารกิจของเราเหมือนเดิมครับผม ก็จะมารดน้ำต้นไม้ที่ไร่นะครับ นะครับ อยู่นู้นครับผม อยู่ทางด้านนู้นครับ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำต้นไม้กันนะครับ ในตอนเช้าๆครับผม เพราะว่าสายมาก็จะแดดร้อนนะครับ เราก็ต้องมารดน้ำให้กับเขาสักหน่อยครับผม เพื่อที่จะได้ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ ไปรดน้ำต้นไม้ในตอนเช้าครับเพื่อน นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นบ่อพักนะครับผม บ่อพักน้ำครับที่สูบขึ้นมา ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ของเราครับผม สูบน้ำบาดาลขึ้นมา แล้วก็จะมาลงตรงบ่อพักครับ มาครับ มารดน้ำกันครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นมะม่วง ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับ ที่ได้กินหมากกินผลนะครับผม ภารกิจในช่วงเช้าของเราครับ ก็จะมารดน้ำต้นไม้ครับเพื่อนๆ นี่ครับผม รดน้ำต้นไม้ ต้นไผ่ ต้นอินทผลัมเนาะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะเย็นสบายดี วันนี้เราก็เลยมาเติมน้ำให้กับเขาครับเพื่อน ที่รดน้ำของผมก็จะใช้ไดโว่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับ เป็นไดโว่นะครับ สูบขึ้นมาครับผม นี่ครับ ไดโว่สูบขึ้นมาจากสระบ่อพักของเรานะครับ สูบขึ้นมาแล้วเราก็จะต่อท่อน้ำแล้วก็ต่อด้วยสายยางครับผม รดน้ำด้วยสายยางนะครับ นี่ครับผมก่อนอื่นเราก็จะ อันนี้ก็จะมา ทำ ทำภารกิจในตอนเช้านะครับ นี่ครับระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำภารกิจของเราในตอนเช้าครับเพื่อนๆโดยการรดน้ำต้นไม้นะครับ ในตอนเช้าๆภารกิจของเราครับ ภารกิจของเราก็จะ รดน้ำในตอนเช้านะครับผม มะพร้าวน้ำหอมบ้างนะครับ รดน้ำให้กับ ต้นไผ่บ้างนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะรดน้ำให้กับเขาก่อนครับ เพราะว่า สายออกมาก็จะมีแดดนะครับแดดร้อน รดน้ำให้กับเขานะครับ ในตอนเช้าๆครับผม เพื่อที่จะได้ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยก็มีความชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับผม มารดน้ำให้กับ ต้นไม้ ในไร่นะครับ ภารกิจใน ช่วงเช้านะครับเพื่อนๆ ก็จะมารดน้ำให้กับ ต้นไม้ในไร่ครับผม เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขานะครับ รดน้ำให้กับเขาสักหน่อยครับผม เพราะว่าอากาศร้อนนะครับหน้าแล้ง มารดน้ำบ่อยๆครับผม เดี๋ยวเรารดน้ำ ต้นไผ่ เสร็จนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นอินทผลัมด้วยครับ อาจจะ ทุลักทุเลบ้างเนาะครับผม เพราะว่า รดน้ำด้วยสายยางนะครับ ระบบน้ำเราก็ยังไม่วางนะครับ แต่เราจะใช้วิธีด้วย รดน้ำด้วย สายยางนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม รดน้ำให้กับเขาในตอนเช้า เพราะว่า พอสายออกมาอีกสักหน่อยนะครับก็จะ แดดร้อนมากเลยครับเพื่อนๆวันนี้เราก็เลยมาเติมน้ำให้กับเขาหน่อยครับ เติมน้ำ ภารกิจในตอนเช้าครับผม รดน้ำให้อินทผลัมในตอนเช้าครับเพื่อนๆ นี่ครับ เริ่มที่จะ สายแล้วครับผม มีแดดส่องออกมาให้เห็นนะครับผม เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขาก่อนครับในตอนเช้าครับเพื่อนๆ นี่ครับผม อินทผลัม กำลังสวยทีเดียวครับ เริ่มที่จะ มีกิ่งก้าน แตกออกมาด้านข้างพอสมควรนะครับ บางต้นก็กำลังจะ โตขึ้นมานะครับ บางต้นก็โตพอสมควรนะครับ อากาศร้อนนะครับหน้าแล้ง ก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขาหน่อยครับ นี่ครับผม ช่วงเช้านี้อากาศ กำลังดีครับผมแดดอ่อนๆนะครับ หน้าแล้งหน้าร้อนนี่ก็แดดแรงมากเลยครับ สงสารเขานะครับ อยู่กลางแจ้งทั้งวันครับผมแดดก็ร้อนครับ วันนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับผมถึงจะเป็นหน้าแล้งนะครับแต่ เราก็มีน้ำไว้สำหรับ รดต้นไม้ ของเรานะครับ นี่ครับ พระอาทิตย์ขึ้นครับผมนี่ครับ นี่ครับผมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้านะครับ ขอบคุณมากครับผม เพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ